บริษัทแล้วเนาะ อ่ะถ้าเป็นรูปก็โอเคก็ copy แล้วก็ save ไว้ในเครื่องไว้ก่อน
เขา
นะคะแต่ถ้าเป็นคลิป
ที่เขาคลิปใน นั่นนะเขาจะลง
เป็นคลิปวิดีโอ
ในปีกนก
ข้างล่าง
ไม่ค่อยเจอ
นี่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 เจอ
อ่ะคลิปวิดีโอตรงนี้ค่ะ
แบบคลิปอย่างเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
แม่
พอไปหาในปีกนกไม่เจอ
จิ้มไปที่จุดสามจุด
มีอยู่ในเพจนี่
ช้อนหน่อยช้อนเลย
เขาจะให้อ่ะเราก็มาเลือกคัดลอก
เออ
เพจอันนี้ตัวสำคัญเลยเพจเพจเขาเริ่มตัว
ลิงก์ คัดลอกไว้นะ
เออ
เขาจะมีทุกอย่างแต่ถ้าเพจตัวแท็กที่มีคนเยอะไม่ค่อยได้
แล้วแม่ก็มา
เออ
เดี๋ยวก็ไปเอาแต่ในเพจนี่ ไปก๊อปปี้มา
เธอเอาไปลง
ไม่ไม่มีไม่มี
เนี่ยค่ะ
เข้าไปพวกเนี้ยมันจะเป็นเพจ
ต้อง เราต้องไปเลือกในโครมอะค่ะ
ดูดให้ได้
เข้านี้ก็ได้กับพี่พี่เข้านี่เลยเข้านี่เลย
พิมพ์ตรงเนี้ย
ตามนี้เลย
ง่ายหลายทาง
save from net เนี่ยค่ะแล้วเรา
เนี่ย
พิมพ์พิมพ์ตรง
ก็มา
Google ว่า fresh song เอ้ย save from
เอา ลิงก์เมื่อกี้ที่เราคัดลอกไว้เนี่ยเอามาวาง
net
ถ่ายรูปไว้เลย
ถ่าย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 ไปก่อน
ในช่องเขียวๆ
แต่มันคนละแอป
อืม
เนี่ยตรงเนี้ยค่ะแล้วเราก็ค่อยดาวน์โหลดลงเครื่อง
แล้วไปพิมพ์บอกว่าที่โหลดคลิป
แค่นี้ค่ะจบ
ถ่ายรูปไว้เลยถ่ายรูปดีกว่า
ยินดีค่ะ
ถ่ายรูปดีกว่า
มีใครถามอะไรไหมคะ
ใช่เอ็มว่าถ่าย
วันนี้เวลามันเดินช้าจริงๆเลยนะ
เออ อ่า
ไปแล้วถ้าเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นมีอีกอันหนึ่งถ้าไม่ใช้ถ้าไม่ใช้วางในตรงเนี้ย
สาม ครู ครูพูดเขา มาอยู่ทั้งปีแล้วมาอยู่ทั้งปีแล้วยังไม่ได้
มันมีอีกอันหนึ่งไหมที่เป็นเหมือนกับว่าเรา save ได้
หนูทีมสอน
ดาวน์โหลดจาก Facebook มันจะมีอัน
หนูหนูทีมสอน
เอฟ บี
เออ มันจะมีอันแต่อันนี้ผู้ใช้ประจำมันไม่ค่อยมีปัญหา
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าเรามีเพจหลักของเราแล้วมีกลุ่มเพื่อนจำนวนหนึ่งห้าสิบคน แล้วเราไปสร้างเพจ ย่อยต่อจากเพจหลักเนี่ย ถามว่ากลุ่มเพื่อนห้าสิบคนเนี่ยเขาจะมาเห็นตอนที่เราโพสต์ไอ้เพจย่อยที่สร้าง
ไม่เห็นค่ะไม่
ไม่เห็นมันคนละ
ไม่เห็น
เห็นค่ะ
เพจ
ใช่ไหมครับคนละเพจแต่เขาอยู่ภายใต้เพจหลัก
พี่ออยแกเรียน
ไม่เห็นค่ะเขาไม่ได้เป็นเพื่อนในเพจนั้น
ไม่เห็น
อืม
เขาไม่เขาไม่ได้มา
และ
ความรู้เขาดี
ติดตามเพจนั้น
เขาเรียน เอ็ม ซี เอ็ม
ไม่แล้วมันไม่สามารถที่ไปลิงก์อะไร
เรียนเรียนอังกฤษตั้ง
ไม่ไม่ลิงก์ค่ะ
เวลาเราฟีดอะไรเขาก็จะไม่เห็น
นานแล้ว
ไม่ค่ะต่างจากออกไปเลย
แต่
แยกออกไปเลย
คือเขายังใหม่ๆด้วย
พี่ติด
แล้วเราจะได้กลุ่มผู้ติดตามผู้ดู
พี่ติดอย่าง พี่ติดแล้วใช่ไหม
ดูเพจเรา
ติด
ได้จากการยิงแอดอย่างเดียว
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
หรือว่า
พี่เอาเพจส่วนตัว
อย่างนั้นพี่ต้องสร้างตัวตนไลฟ์สด
นะ
ติดบอลแล้ว
บอกบอกใน Facebook ตัวเองอะค่ะว่าวันนี้เวลานี้พี่จะไลฟ์สดไปตามกันที่เพจนี้นะ
ติดบอล
ไม่เราเราไม่ต้องการให้ห้าสิบคนมันรับรู้ว่าเรากำลัง
เราก็ไม่ไม่เห็นอยู่แล้วเขาไม่เห็นอยู่แล้วค่ะ
เป็นคลิปวิดีโอ ส่วนตัวด้วย TikTok
แต่เราจะไปหาลูกค้ากลุ่มใหม่เลยที่จะมา
ใช่เราจะไปหา
แต่ที่ส่วนตัวใช่ไหม
ติดตาม
ลูกค้าตลาดใหม่เราเราจะไม่เอาพวกนั้น
เวลาไลฟ์เป็นเวลาคลิปวิดีโอ
แต่ก็คือเน้นยิงแอดเพื่อจะได้ลูกค้ามาติดตาม
ไม่ TikTok
TikTok
ลูกค้ากลุ่มใหม่มาติดตามใช่ไหม
เป็นส่วนตัว
ใช่
คือหมายถึงว่าเอาส่วนตัว
อ่า
มียังเพจอ่ะขอดูหน่อยดิ
ที่เรียนตั้งไว้ใช่ป่ะ
เออ
ไม่ได้เอาไป
ขอดูหน่อยดิ
มีตั้งหลายเพจ
ขอดูหลายครั้งแล้วไม่ให้ดูเนี่ยอายเหรอ
แต่ว่าเพจย่อยอีกอันหนึ่ง แต่เป็นเพจกับเพจ
ไม่ได้ไปหาคน
ฮะ
ใช่ไหม
จะให้ตรวจอ่ะไม่ให้ตรวจเดี๋ยวอายเหรอ มาให้หมอตรวจ
มาให้หมอตรวจก่อนเร็ว
นะคะ ยิงแอดง่ายนิดเดียวค่ะ
เอามาเพจส่วนตัวเราเลย
ไม่ยากค่ะพี่ทำตามในหนังสือบอสเลย
TikTok ที่มีสองสามอันสี่อัน
ง่ายสุด
โอ
ๆนะบอกแล้วนะอย่าไปซื้อของที่อื่นนะ
เค
อืม ติดตะกร้าพี่ติด
จ๋า
ก็ไม่ใช่ส่วน
หนึ่งคิว อาร์
ไม่เอ็มบอกเพจส่วนตัวแต่เอ็มอยากให้ เอ็ม ซี เอ็น
พี่ผูกยัง
อันอันนี้เป็น
เออ
เคยยิงยัง
เออ เอาเอ็ม
เอ็ม ซี เอ็น
บัตรเครดิตตอนนี้อย่าให้ตัดเลยตัดบัตรเดบิตดีกว่า
ถ้าอื่นก็ต้องเอาออกก่อน
เอ็มเอานี้
ใช่
แล้วถ้าตัดแบบคิวอาร์สแกนไม่ได้
เอ็มเอาส่วนตัว ไม่เลย
ข้างบน
อย่าเลยค่ะ
อืม
มันตัดได้ทางเดียวเหรอครับบัตรเดบิต
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตัดเดบิตดีกว่า
เนี่ยเห็นของเอ็มเนี่ยเอ็มขายนะ
อ๋อ คือไม่ได้ใช้ เอ็ม ซี เอ็น
บัตรเครดิตตอนนี้มันคิด
ไม่แต่เอ็ม
คิดเพิ่มอีก
เอ็มซีเอ็น
เฟซบุ๊ก มันเอา มันเอาเยอะ
อืม
ใช่
เออใช่อันนี้เอ็มเอ็มเอาของเขามาขายได้
เนี่ยค่ะมาที่สื่อแล้วก็มาเลือกอันนี้ค่ะการชำระ
เอ็มเป็นไง
แต่เอ็มเอ็มเป็น
เงิน
TikTok Shop นะเนี่ย
แล้วเราก็มาใส่เลขบัตรเลขอะไร
อืม
เข้าใจแล้ว
พี่แยกไว้เลยบัญชีหนึ่ง
แต่อันนี้เอ็มเพิ่ง
เอ็มเป็นส่วนตัว
ก็ได้ค่ะจะได้ไม่
เออ
ด้วย
จะจะได้
มาเป็น
เอ็มเป็น
ไม่ซ้ำกับ
เอ็มซีเอ็นใช่
เอ็ม ซี เอ็น
เงินในบัญชีอ่ะ
Marketer
เออใช่ใช่
Marketer ของ
ค่ะ
แสดงว่าเอ็ม
อะไรนะคะ
พี่เป็นเอ็ม ซี เอ็น ที่เป็น Creator อีกอันหนึ่งถูกไหม
อืมอันนี้คือเอ็มชอบ
ใช่ บัตรเอ
ขาย
ที เอ็ม เนี่ยแหละค่ะแต่บอกเขาว่า
ก็เอ็มเป็นนายหน้าได้คือเป็นนายหน้าแต่เราห้าม
พี่จะใช้บัญชีเนี้ย ทำธุรกรรมยิงแอดเดี๋ยวเขาจัดการให้
เรา เอาของเราคือ
เขาจะได้ verify บัตรตัวนั้น
เราไม่น่า เราห้ามเอาแต่เราโพสต์อะไรของเราเองเข้าใจไหม
อะไรนะคะ
เอออันนี้คือเอ็มเป็นนายหน้าเป็นได้เห็นไหมเดี๋ยว เป็นนายหน้าสินค้าตัวเองขายได้เราเป็นนายหน้าได้
พี่เปิดบัญชีใหม่ก็ได้ แยกไปเลยค่ะอย่าไปรวม
เออแต่เราเป็นตัว
อีกอันหนึ่ง
พี่จะได้รู้ว่าเอ้ยบัญชียิงแอดอันนี้มันใช้ไปเท่านี้แล้ว
อีกอันหนึ่งเอ็มไม่ค่อยได้ใช้
เดี๋ยว
อืมจริง
ก็เป็น เอ็ม ซี เอ็น ด้วย
ไม่
อีกอันนึง
ใช้ตามนี้เนาะ
เอ็ม ซี เอ็น ด้วย
ไม่ไม่ค่ะ
อ้าว
ผู้ก็ใช้
อ่านี่ของ
บัญชีนี้ต่างหากเลยอีกอันหนึ่งแยก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเอ็มไม่ใช่ของเรา
บัญชีรับเงินจากบริจากไอคอนแยกอันหนึ่งบัญชียิงแอดอันหนึ่งแล้วก็บัญชีส่วนตัวอีกอัน
เชิงมากเลย
แยก
นะ เนี่ยอันนี้เป็นเป็นเป็น creator เหมือนกัน
อืม
แต่ว่า
ใช่บัตรเครดิตอย่าใช้เลยค่ะเพราะโดนแฮ็กได้ง่ายมาก
เป็น marketer หรือว่าเป็น TikTok Friend ของ
นะบาง
อีกอันหนึ่ง
มีเพื่อนทีมเนี่ยโดนแฮ็กไป
อันนี้เป็น pure เอ็ม
หกหมื่นบาท
ซี เอ็น
อืม
พอ
แต่เอาคืนได้
กดตะกร้า จะบอกว่า TikTok Shop
รู้รู้ก่อนเนี่ยว่าเอ๊ะทำไม
เออ
แอดตัวนี้ไม่ได้ยิงแล้วมันมันมาตัดบัญชี
อันนี้ก็ TikTok แต่ พวกโฆษณาเหล่านี้มาจากบริษัทเลย
ก็เลยเช็คแล้วก็ได้คืน
อืม
ตอนนี้ที่มองว่าทำไมเอ็ม
เพื่อนตัดจาก wallet ของ True ได้ไหมคะ
เนี่ยแหละ จากบริษัท
ได้ค่ะ
ไม่เลย
อ๋ออันนั้นก็
อ๋อ
แต่
ปลอดภัยเหมือนกันใช่ไหมคะ
พี่คิดว่าไม่ได้สิคือ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะไม่เคย
เพราะ
ไม่แต่
ไม่ไม่เบียร์
ปกติ
เอ็มต้องเป็นแบบเป็น
บอกว่า
การเชื่อมต่อกับ
พ่วงกับคนอื่นหรือ
True คือเหมือนกับ
ไม่พ่วงพี่เพียงแต่เอ็มเอาเอาสินค้า
True อ่ะเราต้องเติมเงินเข้าไปใน wallet ก่อนมันก็จะตัดให้เรา
อ่าใช่ต้องเติมก่อนแล้วมันจะ
ของเขามาเป็น ได้ไม่เบียร์บอก
เออ
มันจะตัด
เราเป็น
เออ
ไปก่อนใช้เท่า
นายหน้า
ใช่
ไหร่เดี๋ยวถ้านั้นมันก็จะคืน
แต่แต่เราห้ามขายของเราเอง
เออใช่
แต่อันนี้เงินเดบิตเราอ่ะ
ห้าม ลงเออห้ามห้ามลงว่า
พอมันถึง
สินค้าอะไร
จำนวนเงินที่เราตั้งไว้มันก็จะตัดไปอย่าง
อืมห้ามขายของตัวเอง
ตัดไว้ตั้งไว้ห้าพัน
เออเออใช่ใช่ห้ามขายของตัวเอง
พอถึงจำนวนห้าพันมันก็ตัด
คือมันมีจำกัดที่เราตั้งไว้ใช่ไหมคะ
แต่มาเป็นนายหน้า เออเพราะเราอยากเอาเออ
ใช่ใช่ใช่
เออ
เราเรา
เรา
เราห้ามขายของเราเอง คือเราห้ามสมมติว่าเองจะ
อืม
ทำกับข้าวขายเองห้าม
นั่นแหละ
มาลงว่า
สมมติว่าเรา
กับข้าวเองนะ เองห้ามคือห้ามขายเอง
มันนิ่งเนี่ย แล้วถ้าเราสมมติเราจะยิง ad
คือขายเองก็คือแพ็คของอะไรเอง
รับรู้วันละร้อยแล้วเรากะว่าเราจะยิงเจ็ดวัน
ใช่ไหม คือห้าม แต่ นายหน้าน่ะ
เราควรใส่ไปสักเท่าไหร่คะ
คือเองเอาสินค้าตัวอื่นมาลงที่ที่ร้านค้าเอง
เราควรใส่เงินไปใน True
ร้านค้าเอง แล้วเองเสร็จ
ใน wallet สัก
ใครสมมติว่า
เกินไปสักเท่าไหร่คะ
มาเจอต้องการสั่งเอง
ใส่ไว้พันเดียวก็ได้ค่ะ
ถ้าเจอเจอหน้าของเองถ้าเจอของเองเขาก็สั่งเองก็ได้
เป๋าตัง
คนทุกวันนี้ก็ได้ตังค์ หนึ่งร้อยสองร้อยบางทีสิบยี่สิบบางที
อันนี้ไม่แน่ใจ มีเยอะเหรอคะในเป๋าตัง
เออ อืมนั่นแหละประมาณนั้นแต่
ได้
เออไม่ไม่บางทีตอนนี้บางทีสี่บาทห้าบาทเราก็ไม่ได้เพราะว่ามันขายไม่ได้เพราะว่ามันมาถูกเออมัน
หรอคุณไม่เคยใช้เลยอะเพราะเคยลองสมัครแล้วมันไม่ผ่านคือเราไม่
ใช่เองก็ เอาสินค้าตัวอื่นมา ก็ยัง
ไม่ตรง
ยังเพิ่งเพิ่งเพิ่ง
เงื่อนไขของมันก็เลยไม่ให้
เพิ่งเพิ่งมาทำได้ตอนนั้นโทรศัพท์มัน
หรอ อ๋อ
เพิ่งมามาลงได้เอ็ม
โอเคไม่มีสิทธิ์
ซี เอ็น มันขึ้นมาลิงก์ด้วย
เงินดิจิตอลอะไรคุณก็ไม่มีสิทธิ์
เออ เนี่ย เองก็เลยเนี่ยตอนเองทำคลิปพวกนี้ใช่ไหม
น่าสิ
ในคลิปเองเองก็เลยให้เขาไป
มีใครสงสัยอะไรไหมคะถามได้นะ
เองก็เลย เนี่ยตอนนี้เองทำ
หรือจะให้ดูเพจตัวเองแล้วมาวิเคราะห์ให้
ทำ ทำไมก็ไปดูให้ว่าแต่มันไม่ขึ้นติดตะกร้านะแต่ทีนี้เองเห็นของคนอื่น
ค่ะ
แต่เห็นของเองติดตะกร้าพี่อ้อลองดู
มันก็จะหยุดว่าเอ้ยตอนนี้เงินในบัญชีคุณไม่มีนะ ad จะหยุดมันจะแจ้งขึ้นมาว่า ad ตัวนี้ กำลังจะหยุด
อืม
คุณต้องมาเติมเงินหรือไม่ก็ถ้าไม่เติมมันก็จะปิด
เพจ
ad เลย
อืม
จนกว่าเราจะ จ่ายเงินแล้วมันก็จะเปิดให้ใหม่
ชาร์จแบต
เพจนี้ก็คือเฟซบุ๊กเรา
ค่ะแม่
ที่ดูเพจค่ะ
มันติดตะกร้า
ค่ะ
เออถ้าไปสั่ง
แล้วถ้ายังไงเนี่ย
อันนี้น้อยมันเป็นสงกรานต์
ให้ ดูในโน้ตบุ๊กเนี่ย
มันไปใช้ก็เลย
ได้ค่ะ
ให้เขาเป็นคนนี้ไว้
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
อืม
ดูสอบจบแล้ว
อืม
ดูเลยได้ไหมคะ
เนี่ยจบแล้วแม่
เอาเอาตอนนี้ได้เลยใช่ไหม
อืมใช่ ใช่
ได้ค่ะ
เข้าไม่ได้เออเองได้ใช่
อยากจะเปิด เปิดเพจให้
ถ้าเป็นหน้า
ก่อนนะคะ ดูที่ยิงแต่เมื่อวานนะคะ
นั่นแหละ
แล้วดูยังไงอะคะ
ผู้ติดตามยังไม่มี แม่ต้องยิงแบบนี้ก่อนยิงแบบที่ครูบอกอ่ะ
ไม่แต่
ยิงส่วนร่วมรับรู้
จะให้ครูปุ๊กดูว่าที่มันเกิดข้อผิดพลาดในบัญชีอ่ะตรงไหนจะได้
แกที่อยู่
ก็มันไม่โชว์ขึ้นมาหนูก็ไม่เห็นนะ
แก้ไข ไม่ใช่ในโน้ตบุ๊กอะค่ะ
ในโน้ตบุ๊ก
ค่ะ
อ่ะเอาโน้ตบุ๊กแม่มา
ของบริษัท
อะไรจ๊ะ
เฟซบุ๊กของหนู
ไหนเพจ
เฟซบุ๊กของบริษัท
อันนี้เฟซบุ๊กแม่ ค่ะนี่เฟซบุ๊ก
แล้วเพจ
เพจแม่อยู่ไหนล่ะ
อืมใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถอดอันนี้ออก
ดูยังไงอะ
เลือก
แม่มีเพจ
แล้วเราก็กดแชร์ แล้วก็คัดลอกลิงก์ ตรงที่คัดลอกลิงก์ แล้วก็กลับไปที่ save มี iPhone ป่ะ
เป็นข้อเสนอ
ไม่เดี๋ยวอย่าเพิ่งแตะตรงนี้ แล้วก็ Google อยู่
เอ็น ซี เอ็น
Google Google
สี่ร้อย
สี่ร้อยหกสิบ ต่อไปนี้เราจะพูดกัน
ตอนนั้นได้สองร้อยดีใจมาก
เราจะพูดกันเป็น
แม่ได้ยังหนึ่ง
ครูครูขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอให้เจริญเจริญนะคะ